นิทานเรื่องน้องไข่เจียวรู้จักแบ่งเวลา น้องไข่เจียวรู้จักการแบ่งเวลา หนึ่งวันมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะ ทั้งเรียนหนังสือ ทำการบ้าน อาบน้ำ กินข้าว หรือดูทีวี ถ้าไม่แบ่งเวลาให้ดี หนึ่งวันก็จะหมดลงไปอย่างสิ้นเปลืองและน่าเสียดาย ถ้าเราแบ่งเวลาไม่เป็น เราอาจเล่นทั้งวัน ดูทีวีทั้งวัน ไม่ทำการบ้าน ไม่อ่านหนังสือ สุดท้ายก็ไม่มีการบ้านส่ง สอบไม่ผ่าน การแบ่งเวลาให้ดีนั้น เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต และทำให้เราเป็นคนมีระเบียบ แต่เมื่อทำการแบ่งเวลาแล้ว ก็จะต้องทำตามเวลาที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด หากว่าไม่ทำตาม การแบ่งเวลาที่กำหนดไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร คนเรามีเวลาเท่ากัน แต่การที่เราเห็นใครหลายคนสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้นั้น เป็นเพราะพวกเขาเป็นคนมีระเบียบ และทำการแบ่งเวลาไว้เป็นอย่างดี การแบ่งเวลาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีปัจจัยอย่างอื่นมารบกวนจิตใจเต็มไปหมด บางครั้งก็อยากจะหยุดพัก บางครั้งก็อยากจะออกไปเล่น แต่น้องไข่เจียวก็ทำตามตารางเวลาที่ตัวเองกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ตอนนี้น้องไข่เจียวแบ่งเวลาทำการบ้าน เวลาเล่น และเวลาอื่นๆได้เป็นอย่างดี และยังเป็นคนตรงต่อเวลา ไม่เคยส่งการบ้านช้า เป็นเด็กที่มีระเบียบอีกด้วย เพื่อนๆก็ลองแบ่งเวลาดูบ้างนะคะ จะได้มีเวลาทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ อย่างทำการบ้าน และเวลาที่อยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบได้โดยไม่เสียการเรียนนะคะ น้องไข่เจียวตอนเด็กดีไม่ลอกการบ้าน น้องไข่เจียวสงสัยว่าทำไมต้องมีการบ้าน เมื่อถามคุณครู คุณครูก็อธิบายให้น้องไข่เจียวและเพื่อนๆทุกคนเข้าใจว่า การบ้านมีไว้เพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจ ว่าบทเรียนที่ผ่านมานั้น เราเข้าใจหรือไม่ โดยการบ้านที่ให้นั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเล็กน้อย หรือมีเนื้อหาที่ต่อเนื่องเกี่ยวข้องกัน การบ้านมีไว้เพื่อเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อย้ำกันลืม เพื่อให้จำได้ใช้เป็น เพื่อสนับสนุนเพิ่มเติมสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้ว เพื่อเตรียมตัวสำหรับบทเรียนที่ยากในวันถัดไป ต่อยอดสิ่งที่ได้รู้โดยนำไปประยุกต์กับสถานการณ์ใหม่ ตลอดจนนำความสามารถหรือทักษะที่ได้รับไปปรับใช้เรื่องอื่นๆ น้องไข่เจียวทำการบ้านทุกชิ้นที่ได้รับมาด้วยตัวเอง โดยไม่ลอกใครแม้ว่าจะทำไม่ได้ เพราะคุณครูบอกว่าการบ้านนั้นถ้าไม่ทำด้วยตัวเองก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่ทำเองเราก็จะไม่รู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน และเมื่อไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถเรียนรู้เนื้อหาต่อไปได้ ดังนั้นถ้าน้องไข่เจียวทำไม่ได้ ก็จะให้เพื่อนๆช่วยอธิบาย หรือขอให้คุณแม่ช่วยสอน เมื่อน้องไข่เจียวทำการบ้านได้ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้ด้วยเช่นกัน กลับกันเพื่อนผู้ชายที่ขี้เกียจทำการบ้าน ไม่ขอให้เพื่อนคนอื่นช่วยติว และไม่ถามใคร ขอลอกการบ้านเพื่อส่งครูอย่างเดียว ก็มักจะมีปัญหา ไม่เข้าใจบทเรียน ทำข้อสอบไม่ได้ และไม่สนุกกับการเรียน ไม่สนุกกับการไปโรงเรียนเลย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง และทำให้คุณพ่อคุณแม่กลุ้มใจอย่างมาก นอกจากจะเป็นการทดสอบความสามารถของเราแล้ว การบ้านยังทดสอบว่าเรามีความรับผิดชอบ มีความตรงต่อเวลาหรือไม่ เพราะถ้าเราจัดเวลาเล่นกับเวลาทำการบ้านไม่เท่าเทียมกัน หรือให้เวลากับการเล่นมากกว่าทำการบ้าน เราก็จะทำการบ้านไม่ทัน ทำไม่เสร็จ หรืออาจไม่ได้ทำเลย ตอนนี้เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการบ้านมีความสำคัญกับเราอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าใครมีการบ้านก็อย่าลืมทำนะคะ แล้วก็อย่าลอกการบ้าน ลอกคำตอบของคนอื่นด้วย ทำด้วยตัวเองเถอะค่ะ จะผิดหรือจะถูก เราก็จะได้รู้ว่าเราเข้าใจบทเรียนนั้นแค่ไหน นางสาวไข่เจียวตอน ประโยชน์ของการทำการบ้าน ไข่เจียวเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเบื่อหน่ายการทำการบ้านอย่างมาก และไม่เข้าใจว่าการบ้านมีไว้เพื่ออะไร จริงๆแล้วการบ้านคือสิ่งสำคัญของการเรียนรู้ในทุกๆอย่าง เพราะการบ้านคือการทบทวนว่าเราเข้าใจเนื้อหาที่เรียนไปจริงๆหรือไม่
Okay.
และยังมีประโยชน์อีกมากมายที่จะส่งผลดีต่อตัวเรา ผลดีต่อการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิตในอนาคต
Okay.
เรามาลองดูประโยชน์ของการทำการบ้านด้วยกันดีกว่าค่ะ ประโยชน์ของการทำการบ้าน เป็นการฝึกฝนการจัดการเรื่องเวลาและความรับผิดชอบ ในตอนที่เราทำการบ้านเราจำเป็นจะต้องทำให้เสร็จตรงตามกำหนดเวลา การทำให้การบ้านเสร็จได้ตรงตามเวลานั้นจะต้องใช้ความรับผิดชอบ และเป็นการสอนให้เราทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ ไม่ว่าเราจะต้องการทำหรือไม่ก็ตาม นอกจากจะเป็นการฝึกฝนให้เรามีความรับผิดชอบแล้ว ยังเป็นการฝึกให้เราจัดการเรื่องเวลาของตัวเองด้วย อย่างเช่น ถ้าเราตั้งใจว่าจะทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น แต่เรากลับเลือกที่จะไปเล่นแล้วกลับมาทำการบ้านก่อนนอน เวลาในการทำการบ้านก็จะไปเบียดเสียดเวลาในการนอน แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่มีความสามารถในการจัดการเรื่องเวลา ทำให้เกิดความพยายาม การทำการบ้านจะต้องใช้ความมุ่งมั่น พยายาม และความอดทน เนื่องจากต้องใช้ทักษะในหลายๆ อย่าง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเกิดความขยันหมั่นเพียร ไม่ยอมแพ้ และถ้าหากว่าเราสามารถทำการบ้านเสร็จได้ในตอนหลัง ก็จะทำให้เรารู้สึกดีและภาคภูมิใจกับความพยายามของตัวเอง และการบ้านก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกับการทำงานของผู้ใหญ่ เพราะเมื่อทำการบ้านเสร็จก็เหมือนกับการที่เราประสบความสำเร็จในการทำอะไรบางอย่าง และเป็นการสอนให้เรารู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นการทบทวนบทเรียน การทำการบ้านทำให้เรามีโอกาสที่ดีในการทบทวนเนื้อหาในชั้นเรียน ทำให้เราจดจำได้อย่างแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้การทบทวนบทเรียนยังทำให้เราเข้าใจด้วยว่า เรามีข้อผิดพลาดหรือไม่ เพราะถ้าเราทำการบ้านไม่ได้ก็ถือว่าเราไม่เข้าใจ และสามารถทบทวนเพื่อจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง หากไม่มีการบ้านเราก็จะไม่รู้ว่าเราเข้าใจเนื้อหาที่ได้เรียนไปอย่างถูกต้องจริงหรือไม่